สวัสดีค่ะ พบกับเนจากช่อง EasyStyle สไตล์บ้านๆนะคะ วันนี้เนจะสอนวิธีการทำครีมขนมเบื้องค่ะ ส่วนผสมก็คือน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลทรายธรรมดา สองร้อย กรัมค่ะ ครีมออฟทาร์ทาร์ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา หรือน้ำมะนาว หนึ่งส่วนแปด ลูกค่ะ กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ถ้าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ เกลือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชาค่ะ ไข่ไก่ เนใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สี่ลูก ถ้าใครมีไข่ไก่ที่ใหญ่กว่านี้ใช้แค่สามลูกค่ะ ถ้วยเปล่าสำหรับแยกไข่ไก่นะคะ อ่างสำหรับตีครีมค่ะ เนจะใช้เครื่องปั่นด้วย เนจะใช้ปั่นน้ำตาลมะพร้าวให้ละเอียด จะได้ตีง่ายค่ะ ถ้าใครไม่มีใช้ช้อนขูดธรรมดาก็ได้ เครื่องตีแป้งค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเนจะปั่นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใช้น้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้ สองร้อย กรัมเหมือนกัน ต่อไปนะคะก็คือตอกไข่ไก่ แยกไข่ขาวกับไข่แดงค่ะ ครีมขนมเบื้องนะคะ เราจะใช้แค่ไข่ขาวค่ะ ต่อไปนะคะก็คือแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว โดยเนจะใช้ขวดธรรมดาดูดไข่แดงแยกออกมาค่ะ ในการที่เราจะทำครีมขนมเบื้องค่ะ เราจะพยายามไม่ให้มีไข่แดงปนในไข่ขาวเลย เพราะว่ามันจะตีขึ้นยาก ตอนต่อมานะคะ จะนำไข่ขาวใส่อ่างสำหรับตีครีมค่ะ เนจะเปิดความเร็วสูงสุดเลยนะคะ ตีประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีจนไข่ขาวขึ้นฟูเป็นฟองเล็กๆค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยยังไม่ใส่อะไร ตีแค่ไข่ขาวธรรมดาค่ะ ไข่เราได้แล้วนะคะ เราจะเห็นว่าเนื้อไข่ขาวจะมีฟองเล็กๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็คือเราจะใส่ส่วนผสมเลย อันดับแรกเนี่ยจะใส่เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ต่อไปนะคะก็คือใส่น้ำตาลมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ ใส่ครึ่งนึงก่อน ต่อไปก็ใส่ครีมออฟทาทานะคะ ก็คือเนจะใส่ประมาณครึ่งช้อนชา ถ้าใครไม่มีก็ใส่น้ำมะนาวอะค่ะ ก็คือหนึ่งส่วนแปดของลูกมะนาวค่ะ ตัดแบ่งเอาแล้วก็บีบ ก็คือเราจะใช้เพราะว่าครีมออฟทาทาหรือน้ำมะนาวค่ะ มันเป็นกรดใช่ไหมคะ เมื่อกรดไปทำปฏิกิริยากับไข่ขาว มันจะทำให้ไข่ขาวแข็งตัว เวลาเราปั่นมันก็จะขึ้นรูปอะค่ะ เราก็ใส่กลิ่นวานิลานิดหน่อย ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลมะพร้าวที่เราใส่ครึ่งหนึ่งในรอบแรกละลายเข้ากันดีกับเนื้อของไข่ขาวนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวอีกครึ่งหนึ่งลงไปให้หมดเลยค่ะ ตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเนื้อของไข่ขาวมันยังไม่เป็นริ้วตะกร้อดี ก็คือมันยังไม่ได้ยังไม่ตั้งยอดนะคะ ตีต่อไปสักพักหนึ่ง เนี่ยค่ะ เริ่มได้แล้ว เราจะเห็นเนื้อไข่ขาวว่าเป็นรอยตะกร้อชัดกว่าตอนแรก ก็คือใกล้ได้แล้วค่ะ วิธีการหนึ่งในการเช็คว่าครีมของเราได้แล้วหรือยัง ก็คือตีไปสักพักหนึ่งจนเห็นครีมไข่ขาวมีรอยตะกร้อชัดแล้วนะคะ แล้วเราก็ลองคว่ำอ่างที่ใช้ตีอะค่ะ ถ้าไม่มีครีมไหลย้อยลงมาคือใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะที่เนบอกว่าถ้าใครดูว่า เอ่อ เส้นตะกร้อหรือไม่รู้ว่าครีมเราได้ยัง เราก็ลองยกแล้วคว่ำถาดเลยค่ะ คว่ำอ่างที่เราตีเลย ถ้าได้คือครีมจะไม่หกลงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ก็จะได้ครีมสวยๆอย่างนี้ ครีมที่เราตีเสร็จแล้วนะคะ อันนี้สามารถทำเป็นเมอแรงได้ เดี๋ยววันหลังเนจะมาสอนทำค่ะ